ท้องผูกถ่ายยากต้องเบ่งแก้แบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ้งนะคะจากเพจรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะ เรื่องของการท้องผูกนะคะ บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องที่ปกติค่ะ แต่พี่กุ้งจะบอกว่าการที่เราปล่อยให้ท้องผูกไปนานๆค่ะ ส่งผลนะคะกับชีวิต <laughs> การดำรงชีวิตของเราค่ะ เพราะว่า เอ่อมันจะทำให้คุณภาพชีวิตเราแย่ลงค่ะนะคะ เพราะเวลาที่เราท้องผูกไปนานๆค่ะนะคะ มันจะทำให้เราเกิดอาการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ที่มันหงุดหงิดนะคะ หรือว่าอึดอัดตัว หรือว่าเอ่อ เครียดนะคะ หรือบางคนก็มีกลิ่นตัวนะคะ มีสิวขึ้น มีกลิ่นปากอย่างเงี้ยค่ะ ส่งผลในเรื่องของการดำรงชีวิตเลยความสัมพันธ์ต่างๆ รวมไปถึงนะคะ ท้องผูกเนี่ยเป็นต้นเหตุของอาการที่ พวกโรคเรื้อรังต่างๆอะค่ะนะคะ ก็เกิดจากท้องผูกเนี่ยค่ะนะคะ ในเรื่องของการท้องผูกเนี่ยสาเหตุหลักๆมันก็จะมาจากหลายอย่างค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องของการที่ชีวิตประจำวันค่ะ เช่นบางคนเนี่ยค่ะ อาจจะมีการเดินทางต่างๆ แล้วมีการอั้นอุจจาระนะคะ หรือว่าประชุมอยู่ต้องอั้นอุจจาระไว้อะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ เราไปเที่ยวเราอาจจะหาห้องน้ำสะอาดไม่ได้ก็มีการอั้นอุจจาระเอาไว้แบบนี้ค่ะนะคะ หรือว่าข้อที่สองค่ะ ก็อาจจะเกิดจากในเรื่องของพฤติกรรมการกิน คือกินอาหารที่มีกากใยไฟเบอร์น้อยค่ะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะว่าวันๆเนี่ยเรากินเนี่ย เช้ามาอาจจะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ กลางวันก็จะเป็นข้าวกะเพรานะคะ เย็นก็อาจจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์อย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นกากใยไฟเบอร์มันจะค่อนข้างน้อยนะ ข้อที่สามค่ะก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยได้ขยับตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะมันก็เลยจะเป็นต้นเหตุนะที่ทำแล้วก็ความเครียดด้วยนะคะ ก็จะเป็นต้นเหตุค่ะที่ทำให้เรามีอาการท้องผูก วิธีการแก้ตามหลักทั่วๆไปที่เราเคยได้ยินก็คือหนึ่งเลยก็คือให้ดื่มน้ำใช่ไหมคะ สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะ อันนี้เพื่อรวบรวมมวลอุจจาระค่ะ ให้ขับถ่ายออกมาได้รวมถึงนะคะ เขาจะช่วยในเรื่องของการดีท็อกซ์นะคะ ในเรื่องของพวกสารพิษต่างๆให้เราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆอย่าลืมทานน้ำนะคะ ดื่มน้ำให้ได้ สองถึงสาม ลิตรค่ะ แล้วก็ข้อที่สองก็คือให้กินกากใยไฟเบอร์เพิ่มขึ้นนะคะ อาจจะปรับนะคะ ใครที่กิน low low carb high protein หรือว่ากินพวกเนื้อสัตว์อาจจะเปลี่ยนนะคะ มากินในเรื่องของตัว plant based diet ให้มากขึ้นเพื่อเพิ่มกากใยไฟเบอร์นะคะ ข้อที่สามค่ะก็คือว่า ให้ขยับร่างกายเพิ่มขึ้น เพราะว่าเวลาที่เราขยับร่างกายค่ะ มันจะช่วยทำให้ลำไส้เราขยับ แล้วก็มันจะส่งผลทำให้เมื่อลำไส้ขยับเนี่ยจะทำให้การขับถ่ายมันดีขึ้นด้วยนะคะ อันนั้นเป็นทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่กุ้งจะเจาะลึกลงไปอีกค่ะนะคะ ในเรื่องของอุจจาระนะคะว่าถ้าเป็นแบบนี้แก้ยังไงนะคะ มันจะมีอยู่สามประเภทนะคะ ประเภทแรกคือประเภทที่อึแล้วมันแข็งเป็นเม็ดๆแห้งๆกลางๆนะคะ แบบแห้งๆแล้วมันบาดก้นเวลาที่เราที่เราที่เราอึออกมาค่ะนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สาเหตุส่วนใหญ่จะเกิดจากภาวะของความเครียดหรือความร้อนในร่างกายที่มันสูงเนื่องมาจากความเครียดนะคะ อาจจะนอนน้อยเกินไป นอนดึกเกินไป ออกกำลังกายมากเกินไปหรือทำฟาสต์แบบหักโหมมากเกินไปนะคะ กลุ่มพวกหรือกินของทอดกินของหวานมากเกินไปนะคะก็จะทำให้เกิดภาวะเรื่องของการท้องผูกในลักษณะนี้นะคะวิธีการแก้ก็คือว่าถ้านอนดึกก็ให้นอนเร็วขึ้นถ้าออกกำลังกายแบบหักโหมมากๆก็สลับนะคะนะคะไปออกกำลังกายแบบเบาบ้างเช่นออกกำลังกายแบบโยคะบ้างนะคะหรือ บางคนนะคะในเรื่องของอาหารการกินนะคะก็อาจจะสลับเปลี่ยนมากิน plant based diet นะคะเพื่อเพิ่มกากใยไฟเบอร์เข้าไปในร่างกายค่ะนะคะก็จะทำให้ ระบบของการขับถ่ายเนี่ยคือมันดีขึ้นนะคะหรืออาจจะนะคะบางคนถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเรารู้สึกว่ามันขับถ่ายไม่ค่อยได้อาจจะ กินพวกผักผลไม้ต่างๆเพิ่มเข้าไปหรือใช้ตัว psyllium husk ก็ได้ค่ะซึ่งมันมีกากใยไฟเบอร์ค่ะอันนี้ก็สามารถช่วยทำให้อุจจาระเรามีในเรื่องของพวก ไฟเบอร์ค่ะรวมกันแล้วมันจะอึออกมาได้อะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเป็นของกลุ่มที่หนึ่งนะคะที่เป็นลักษณะของอึที่มันแข็งนะสำหรับกลุ่มที่สองนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มที่ ถ่ายคืออาจจะอาจจะสองสามวันถ่ายทีแต่ว่าอุจจาระมันไม่ได้ออกมาแบบว่าเป็นแข็งๆอะค่ะมันไม่บาดก้นแต่ว่ามันออกแต่ว่าลักษณะของการออกคือมันจะต้องใช้การเบ่งหรือว่ามันออกมาเนี่ยมันมันยังออกไม่หมดอะมันยังรู้สึกว่ามันยังค้างอยู่แบบเนี้ยนะคะกลุ่มพวกนี้ค่ะส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากการที่กินอาหารนะคะกินอาหารเช่นถ้าถ้ากิน plant based diet แล้วค่ะนะคะอันนี้ต้องกลับไปเช็คนะคะบางทีอาจจะกินพวก กลุ่มที่มันมีอุ้งไขมันเยอะเกินไปค่ะเช่นกินพวกถั่วนะคะถั่วอัลมอนด์ถั่ว ลิสงถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์อะไรพวกนี้ค่ะนะคะก็จะเป็นไปได้ค่ะที่พอมันมีไขมันเยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ระบบการย่อยมันไม่ค่อยดีหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นกลุ่มคนที่กิน low carb high protein นะคะอาจจะกินเนื้อแดงมากกว่าเนื้อขาวในเนื้อแดงเนี่ยค่ะมันจะมีไขมันมากกว่าเนื้อขาวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองกินเนื้อขาวให้มันมากขึ้นนะคะก็จะช่วยได้นะคะหรือบางคนนะคะอาจจะกินอ่า plant-based กิน plant-based แหละแต่ว่ากินพวกปั่นๆเยอะนะคะกินผักปั่นกินอะไรปั่นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีในเรื่องของพวกลมอ่ะมันเยอะมันก็อาจจะไปวนอยู่ในท้องอ่ะนะคะมันมันไม่ดันออกมานะคะหรือบางทีอาจจะเกิดได้ค่ะกับคนที่ระบบการย่อยไม่ค่อยดีนะคะเพราะวิธีการแก้ของกลุ่มนี้ค่ะก็คือว่าให้ กินนะคะพวก สมุนไพรเพิ่มนะคะสมุนไพรเช่นพวกขิงข่าตะไคร้ พวกต้มยำพวกแกงเลียงนะคะ อะไรพวกนี้นะคะกะเพราโหระพาไม่ได้หมายถึงกินรสจัดนะคะแต่ว่าให้มีพวกสมุนไพรอะค่ะที่มีฤทธิ์ร้อนมันเป็นไฟที่ที่เข้าไปช่วยเพิ่มในเรื่องของลมแล้วมันก็จะขับออกมาได้ค่ะนะคะเพื่อนๆอาจจะมากิน พวกพวกสมุนไพรพวกนี้ค่ะช่วยนะคะสำหรับกลุ่มที่สามค่ะกลุ่มที่สามเนี่ยจะเป็นลักษณะของ อุจจาระเนี่ยคือ ไม่ค่อยขับถ่ายอะนะคะ อุ้งเอาไว้แบบเยอะแล้วก็มันจะแบบเหนียวๆอะนะคะกลุ่มพวกนี้จะเกิดจากที่กินพวกของแปรรูปอะค่ะนะคะกินของแปรรูปเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มนี้วิธีการแก้ค่ะก็ต้องมีการแบบอาจจะต้องล้างใหญ่กันสักครั้งหนึ่งอะค่ะนะคะจะไปล้างแบบไหนก็ได้นะคะบางคนอาจจะแบบไปไปดีท็อกซ์ลำไส้หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าที่พี่กุ้งแนะนำเนี่ยค่ะพี่กุ้งก็จะแนะนำว่าถ้าเอาแบบง่ายๆหน่อยค่ะก็อาจจะซื้อพวกโปรไบโอนิกอะค่ะนะคะที่เป็นนวัตกรรมแบบที่เขามีการหุ้มอะค่ะจุลินทรีย์ดีเนี่ยแล้วเรากินเข้าไปมันสามารถที่จะ หุ้มแล้วมันลงไปถึงลำไส้เราได้อันนี้ก็จะช่วยได้นะคะหรือว่าไปกินพวกชา ล้างลำไส้หรือว่าชาล้างพวกนั้นก็ได้นะคะโดยที่ให้เราเลือกอะค่ะนะคะเวลาที่ไปซื้อพวกชาล้างลำไส้เนี่ยนะคะเป็นสมุนไพรต่างๆเนี่ยให้เราดูอะค่ะไม่ใช่ว่ามีเฉพาะเซนนาเซนนาเนี่ยมันจะเป็นแค่ระบายอย่างเดียวพอมันระบายอย่างเดียวมันอาจจะทำให้ลำไส้เราแห้งได้ค่ะเพราะฉะนั้นให้เลือกดูให้มันมีส่วนประกอบของสมุนไพรอื่นๆเช่นมีพวกมัชเมลโล่คาร์โบไมด์กลุ่มพวกนี้มันจะช่วยทำให้ ลำไส้เรามันมันนุ่มอะมันไม่แห้งถ้ามันแห้งเนี่ยมันกลืนกันแล้วก็ต้องไปตัดลำไส้นะคะ อ่ะอาจจะใช้วิธีการแบบนี้ช่วยนะคะได้ถ้าเพื่อนๆมี อาการท้องผูกหรือว่ามีการขับถ่ายแบบไหนลองดูแล้วลองแก้ดูนะคะแบบที่พี่กุ้งบอกค่ะเพราะว่าพี่กุ้งใช้สูตรแบบนี้ค่ะในการโคชชิ่งนักเรียนหลายคนแล้วก็แก้ปัญหาเรื่องของการท้องผูกได้นะคะแล้วก็ตอนนี้ค่ะพี่กุ้งมีการเปิดโคชชิ่งนะคะตัวต่อตัวค่ะยังมีต่อนะคะแล้วก็มี มีในเรื่องของทั้งสองสูตรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Low Carb High Protein หรือว่าสูตร Plant Based Diet ค่ะบวกกับการทำ ไอ เอฟ แบบถูกวิธีจะมาได้ไม่มีอาการท้องผูกแบบนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะติดต่อขอรายละเอียดได้ทางไลน์ค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบนะคะในเรื่องของการลดหุ่นแบบสุขภาพดีก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจรุ่นใหญ่ไดเอทค่ะพี่กุ้งก็จะมีคลิปดีๆนะคะมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆแบบนี้ตลอดค่ะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ